สวัสดีครับวันนี้รายการจับงานมีเงินโดยผมชนะศรีมาลาจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านผู้ชมครับเราเห็นว่าปัจจุบันนี้ภาวะเศรษฐกิจอาจจะฝืดเคืองนะครับ แต่สำหรับในเรื่องของอาหารการกินหรือในเรื่องของการอุปโภคบริโภคปัจจัยสี่ยังมีความจำเป็นต่อพี่น้องประชาชนกันอยู่ทุกคนแหละครับโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินเหล่านี้ดังนั้นวันนี้รายการจับงานมีเงินก็ขอพาท่านผู้ชมมาพบกับร้านอาหารริมทางกันอีกนะครับอีกรูปแบบหนึ่งหลังจากในช่วงก่อนหน้านั้นท่านก็คงจะได้รับชมกันแล้วและวันนี้รายการจะพาท่านไปสู่ในเรื่องของอาหารไทยแท้ 100% กันเลยทีเดียวนะครับและเหมาะกับเป็นอาหารว่างสำหรับ ท่านที่เดินทางสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับเป็นอาหารว่างที่เหมาะสมสะดวกที่สุดอาหารแบบไทยที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นั่นก็คือกล้วยปิ้งนะครับเป็นของว่างที่มีประโยชน์ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีรับรองว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายครับ นี่แหละครับต่างคนต่างทยอยเดินกันเข้ามานะครับเพื่อที่จะมารับซื้ออาหารว่าง เพิงหน้าบ้านริมทางของบ้านเจ๊ติ๊ดเองที่ได้บอกไว้แล้ววันนี้ก็พาท่านผู้ชมไปพบกับคุณสมทวินอินทสุธานะครับตั้งอยู่บ้านเลขที่ 19/1 หมู่ 2 ตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับท่านผู้ชมครับเรา จะเห็นได้ว่าอาชีพที่ลงทุนต่ำนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานด้วยความประณีตด้วยความอดทนนะครับสำหรับการที่จะจัดในเรื่องของอาหารว่าง ประเภทแบบไทยๆไว้คอยต้อนรับท่านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ตามหรือว่าในส่วนของท่านที่เป็นขาประจำนะครับที่จะต้องมีการเข้าคิวหรือจองกันล่วงหน้าดังนั้นลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็จะไม่มีการนะครับที่จะต้องเสียเวลากันมากมายนักนะครับเพราะในส่วนของกล้วยเย่ปิ้งที่มีคุณภาพของเจ๊ติ๊ดนั้นรับรองได้ว่าเป็นอีกเจ้าหนึ่งของจังหวัดชุมพรไปเลยทีเดียวครับวันนี้ในส่วนของทีมงานจับงานมีมือมีเงินนะครับก็ขอนำท่านมาพบกับผู้ที่กำลังย่างอยู่ในขณะนี้นะครับขอสวัสดีครับ เจ๊ติ๊ดครับนี่ก็คือนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่านะครับตลอดเวลาที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่นและอดทน ได้ทีมงานนะครับถามวันนี้ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
วันนี้นะครับก็ขายดีเช่นทุกวันที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมอยากจะถามป้าติ๊ดนิดหนึ่งนะครับว่าอาชีพขายกล้วยย่างเนี่ยนะครับขายมานานแล้วหรือยังครับ
ประมาณ6-7 ปีได้ค่ะ
ประมาณ 6-7 ปีนะครับโดยที่ทำมาโดยตลอดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับป้าตี๊ดครับทุกวันไม่หยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์นะครับ
จะ ค่ะ
คิดอย่างไรครับป้าตี๊ดครับได้จึงได้มาจับอาชีพในส่วนของการย่างกล้วยย่างนี้ครับ
อ๋อ คืออยู่บ้านเฉยๆอะจ้ะแล้วก็พอดีมีกล้วยอยู่บ้านก็ทดลองย่าง
ครับ ครับ
พอย่างก็ขายดีขายดีก็ทำเรื่อยมาเลย
ครับ ครับ น่าเห็นไหมครับการที่เราทุกคนจะเริ่มประกอบอาชีพอิสระนั้น อยู่ที่โอกาส ที่ทุกคนมีเหมือนกันแต่การหยิบฉวยโอกาสมาเป็นโอกาสของตัวเองให้เป็นที่มาของรายได้เช่นเดียวกับป้าตี๊ดครับเพิงที่ตั้งอยู่ตรงนี้เป็นเพิงหน้าบ้านของป้าตี๊ดเองนะครับก็ยกเพิงออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับได้นำกล้วยที่ตัวเองมีอยู่แล้วมาย่างปฐมฤกษ์ก่อนว่ากันอย่างนั้นและในขณะนี้ป้าตี๊ดครับแต่ละวันเนี่ยนะครับเราได้ รับในส่วนของกล้วยสดมาจากที่ไหนบ้างป้าตี๊ดครับ
ไปท่ายางเลยกล้วยท่ายางโดยมากเป็นส่วนมากเป็นกล้วยท่ายางจ้ะ
เน้นในเรื่องของกล้วยคุณภาพเลยนะครับเขาบอกว่ากล้วยท่ายางชุมพรนั้นจะไม่มีเมล็ดนะครับเน้นในเรื่อง
ท่ายางเลย จ้ะ จ้ะ
เลือกกล้วยโดยเฉพาะ
อ่า
ทีนี้ผมจะถามถึงกล้วยที่ป้าตี๊ดนำกล้วยสดมาแล้วนะครับก่อนที่จะมาย่างเนี่ยมีลักษณะของการเลือกกล้วยเป็นอย่างไรบ้างครับ
เหลืองเหลืองอะค่ะ เหลืองเหลืองพอเริ่มเหลืองอะเราก็เอามาแกะ แกะแล้วก็เอามาล้างน้ำเกลือน้ำปูนแล้วก็เอามาปิ้ง
ครับนั่นก็คือในส่วนของจุดเด่นนะครับทำไมต้องล้างน้ำเกลือด้วยครับป้าตี๊ดครับ
จ้ะ ก็บอกว่าให้มัน ให้ยางมันออกไง กล้วยมันจะมียางใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เราล้างให้ยางมันออก แล้วก็ใช้น้ำปูนน้ำปูนก็ให้มันแข็งกรอบนอกแข็งในอ่ะไอ้ออกนอกนุ่มใน
ครับนั่นก็คือเทคนิคนะครับอย่างที่ป้าตี๊ดได้บอกไว้แล้วนะครับในเรื่องของกรอบนอกนุ่มในนะครับในการใช้น้ำเกลือการใช้น้ำปูนต่างๆเหล่านั้นนะครับนั่นก็คือในส่วนของเทคนิควิธีการย่างทีนี้ป้าตี๊ดครับในเรื่องของการที่เราทุกคนนะครับที่จะประกอบอาชีพอิสระนั้นผมอยากจะให้ป้าตี๊ดได้ให้ข้อคิดนะครับสำหรับท่านที่ อาจจะประกอบอาชีพเช่นเดียวกับป้าตี๊ดที่เราไม่เคยคิดว่าจะมาทำตรงนี้แต่เมื่อทำแล้วนะครับเราเห็นถึงรายได้ที่มาตรงนี้ขอให้ป้าตี๊ดได้ฝากข้อคิดไปยังท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งว่าเราจะต้องมีคุณสมบัติในความอดทนความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอย่างไรบ้างครับในเรื่องของการประกอบอาชีพอิสระครับ
ก็ต้องอดทนเยอะแล้วค่ะอดทนเยอะนะคะทำกล้วยเนี่ย แล้วก็ อะไรอีกอะ ต้องมีความอดทนต้องมีความขยัน ต้องพยายามเยอะเลยค่ะ ต้อง พยายามเยอะอะ
ใช่ครับ
แค่นั้น
นั่นก็คือในส่วนของที่ป้าตี๊ดได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าความอดทนความขยันนะครับ
อ่า
ดังนั้นท่านผู้ชมครับ เราอยากจะให้กำลังใจ ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้และที่กำลังตกงานกำลังว่างงานนะครับกำลังคิดหาที่จะหาอาชีพทำนะครับขอแนะนำว่าอาชีพอิสระง่ายๆเช่นเดียวกับป้าตี๊ดในเรื่องการขายกล้วยปิ้งนะครับที่บางคนมองว่าอาจจะเป็นอาชีพที่กระจอกหรือต่ำต้อยนะครับแต่จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ อาชีพขายกล้วยปิ้ง อาชีพที่ลงทุนต่ำแต่ใช้ความพยายามความอดทนสูงนะครับมีรายได้อยู่อย่างสบายกันเลยทีเดียวอย่างเช่นเดียวกับป้าติ๊ดที่จับเงินพันทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับขอฝากท่านผู้ชมว่าขอให้เรารักในสิ่งที่ทำนะครับหรือทำในสิ่งที่รักและขอบอกว่าหากท่านผู้ชมจับงานย่อมมีเงินอย่างแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับป้าตี๊ดกล้วยย่างของตำบลบางลึกครับ